แบกเบียร์มาหลายพวด
เห็นไหม โหทางโคตรชันเลยดู ขนาดเข็นยังไม่อยากขึ้นเลย
แล้วอย่าขนเบียร์มาเยอะ หนักเต็มเป๋าเลยก่อนไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ยังไม่สุดนะครับนั่นนะขึ้นไปนู้นอีก โหนี่โคตรเหนื่อยเลย เรามาถึงจุดเช็คอินเขาไผ่อีกรอบแล้ววันนี้ สองคนหนึ่งมือนี่นะครับ จุดชมวิว เช็คอิน นี่ครับ ใครเอาต้นมะม่วงหาวมะนาวโหปลูกไว้เนี่ย นี่ครับโหวันนี้อากาศดีมากครับไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ว่าโอ้โหมองเห็นทะเลเลยนะ เจ้าแม็กมันถ่ายรูปอยู่นะ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิว ทางนี้อีกรอบนะ ฮึบ นั่นนะครับเขาชีจันอยู่ฝั่งนู้น มองเห็นไกลๆนู่น อันนี้ก็จะเป็น เกาะเกาะล้านอยู่ตรงไหนแม็ก นั่นบอกเกาะล้าน นู่นเกาะล้านนะครับ นั่นแหละ แมนนั่นเกาะล้าน โอ้อันนี้ มองเห็นไกลมากเลย เดี๋ยวให้ดูสามร้อยหกสิบองศาเฮ้ยสามร้อยแปดสิบ
Yeah. 네 가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강.
เอ้ยเชย
이건 사랑 같은 시시한 게 아니야. 우리 생긴다 면 같이 하자 다야.
เอ้ยเอ้ย
나의 주변인에게 넌 항상 I don't give a uh, I don't give a uh.
โห
너의 주 변인에 게 난 항 상 I don't give a uh, I don't give a uh.
เขาเอาต้นไม้ดอกไม้มาปลูกไว้ โอ้มองมองมองแยกนี่
너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사 람.
โอ้
내가 어때 같은 그 런 질문 하면 난 항상 너에 게 I don't give a uh, I don't give a uh, I don't give a uh.
โหแมงบอลแมงบอล แมงบอล ฮะ เอามาสันนะ เฮ้ยได้อยู่ด้วยล่ะ ได้ทายอยู่ด้วยล่ะ
โอ้ย
ฝั่งไหนดี ระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้
เลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูก ทางนี้หรือทางนี้
เดี๋ยวดูก่อนดูใกล้ๆก่อน นี่นะครับ แต่คิดว่าทางนี้น่าจะดีกว่า เอาโอเคเลือกแล้วครับทางนี้ดีกว่า
ดีกว่านะ ดีกว่า ยัน
ห่วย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 โมแมนเด้นี่ โมแมนเด้นี่ โหเลยไปพุ่นนี่เอาอยู่เลยเลยนี่ โอ้ ค่อยๆแล้วกันครับค่อยๆแล้วกันเพราะว่าถ้าพลาดไปเนี่ย เลือดซิบเลยแหละครับดูดูทาง โอ้ เดี๋ยวลงล่องก่อนนะครับลงล่องก่อน โอเค โอเคลงล่องเลยแล้ว โอ้ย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  ได้อยู่ได้อยู่มามามาได้อยู่ โหยสาย โหทางโคตรโหดเลย ทางนี้โคตรโหดเลยครับ หินลอยเพียบเลยโอ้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 ยหัวทิ่มหัวทิ่มโอ้ย โหทางนี้แม่งโคตรโหด โอ้ยแม็กทางโคตรโหดเลยแม็ก ฮะ ไปได้ไปได้ แต่ว่ามันโหด เดี๋ยวเดี๋ยวขอลงก่อนนะครับเพราะว่าไม่ไหว โอ้ยตรงนี้ถ้าเกิดอุบัติเหตุมานี่เรียบร้อยเลย ไปเลยขัดไฟได้ขัดไฟได้ไปเลย โอ้โห โอ้ทางไหนล่ะทางไหน ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้ย ทางนี้ ทางนี้ชั่วกว่า โอ้ยหินหิน มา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 เลยมาเลย เออและเออขึ้นเออ
โอ้มัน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 ครับ
โอ้ยทางนี้แต่ลงอีกวะ
มัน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 
โอ้ยดูทาง สุดยอดสุดยอด อย่ามาเร็วเด้อตำดากเด้อ โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหทาง เดี๋ยวเด้อไอ้ถ่ายรูปให้เด้อเด้อ โอ้ย โอ้ยกลับ กลับกล้องมาทันเลยวะ โอ้ โหดเถอะวะ โอ้ย โอ้ยขนลุกเลยวะ โอ้ยขนลุกเลยวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยมาตัดดอกกล้องนี่มาตัดเลยเอาเงาเลยนี่ หมดเลยยัง ทางไหนแล้ววันนี้ ทางไหนล่ะลงปลาแบบนัด เดี๋ยวนะครับ ดูทางก่อน ไปรถ ทางนี้เหรอมั้งรถมันขึ้นหลาย มันรอรถหลาย โอ้โห โคตรโหดเลยครับทาง
ลองเช็คเพียงเอวเลยเนี่ย
ได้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  โอ้โหเฮ็ดหยังล่าวันนี้ โอ้ยหัวทิ่มเลยนะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ลงมึงนี่วะเข็นลงแล้ว
โดดมาเลยครับ
โอ้
มาเลยดรอปมาเลย ดรอปมาดรอปมา
โหมันสิจำวะ
เออบ่จำบ่จำ
เห็นบ่
ย้อนย้อนไปข้างหลัง
เอาเด้อ
ข้างหลังเลยข้างหลัง
เอ้ยได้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  ออกไสแล้ววันนี้คือมาออกโปโลแล้ววันนี้ แสดงว่าปลาบางนั้น
ออกมา
แสดงว่าปลาบางนั้นต้องไปพุ่น
เขาออกไปได้
ได้มารถมาได้เขาก็ไปได้แล้วเนาะ ออกสนามโปโลครับ เฮ้ยออกตรงไหนแล้ววันนี้ น่าจะไปทางนี้มั้ง น่าจะไปทางนี้ น่าจะไปทางนี้ เพราะทางนี้น่าจะเข้าสวนเขา เฮ้ยเดี๋ยวหาทางออกก่อนนะครับ